อีกหลังครับผม อ้าวหลังนี้เรียบร้อยครับผม หลังนี้มีตัว แต้มแรกมาแล้วครับผม แต้มแรกมาแล้ว เรียบร้อย แต้มแรกมาครับผมจุดนี้ครับผม ใส่งามๆเลย นี่ครับผม สองหลังสุดท้ายครับผม จุดนี้ว่าไง โอ้ อ้าวกลับลั่นครับผม เรียบร้อยครับผม ลั่นแล้วมีแต้มด้วยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม พบกับผมนู่ครับผม พบกันช่วงบ่ายครับ ออกหมายดักหนูเช่นเคยครับผม หมายสวนปาล์มครับ นะครับ เมื่อวาน คันที่ผมใส่ตรงเนี้ยวิ่งไปข้างบนนะครับเป็นถนนตัดขึ้นไป วันนี้จะเข้าตามร่องนี้ครับผม เนี่ยตรงป่าหญ้าคา ที่ผมมาดักวันนั้นครับผม ที่ผมมาดักไปรอบหนึ่งกับนาจี้ไปแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมจะมีร่องรอยหรือเปล่า ไปครับ ไป ลุยหาที่ดักกันเลยครับผม นี่ครับ ตั้งแต่ใส่มามีจุดนี้ครับที่ร่องรอยชัดเจนมากกว่าเพื่อนครับผม ร่องรอยการกัดหญ้าร่องรอยการตะกุย นี่ครับ หญ้าใหม่ๆเลยครับผม จำเป็นต้องล้อมนะครับจุดนี้ ป่าหญ้าขนครับ ครับผม จุดแรกลงไปยี่สิบสี่หลังครับผม ร่องรอยก็ไม่ค่อยมีนะครับผม มีนิดๆไปปลายที่ดักครับผม ตรงนั้นก็กลางเก่ากลางใหม่หมดครับผม ใส่ซ้ำร่องเดิมด้วยไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ใส่แบบสุ่มเลยครับผม ถ้ามีหนูจรวิ่งผ่านก็น่าจะได้ตัว ถ้าไม่มีวิ่งผ่านเลยก็ น่าจะแห้วแล้วครับพรุ่งนี้ ไปครับอีกยี่สิบสามหลังไม่รู้จะใส่ทันหรือเปล่า ฟ้าร้องมาแล้วครับผมทางนู้น ไปครับ หมายที่สองครับผม มาป่าหญ้าขนที่มีรอยกัดเยอะๆรอบที่แล้วที่มาดักกับน้าครับผม ได้ไปแค่ตัวเดียวครับผม นี่ก็ยังมีรอยกัดอยู่ครับผม ดักตรงนี้สักหลังนึง ตรงนู้นนะครับรอยกัดหญ้าข้างบนแฟะเลยครับผม รอยกัดหญ้าครับ เดี๋ยวดัก กดครับผมเดี๋ยวจะมืด ครับผม ตอนนี้ก็ลงกับดักเข้ามาแล้วครับผม จุดละห้าหกหลัง ทยอยลงครับผม ทยอยลงตามอุ่มตามพุ่มหญ้าขนแบบนี้ครับผม จุดละสองสามหลัง รวมทั้งหมดก็ประมาณสี่สิบเจ็ดหลังครับผมวันนี้ สี่สิบเจ็ดหลังเท่าเดิมครับ มาลุ้นครับพรุ่งนี้เช้าเลยครับผม จะมีตัวมีแต้มเท่าไหร่ เจอกันตอนเช้าครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลามาเก็บกู้กับดักกันแล้วครับผม ไปครับไปลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม <coughs> ไปลุ้นหลังแรกกันเลยครับผม ผมจะ เลาะเก็บคัน ที่ใส่ จุดละหลังสองหลังก่อนนะครับผม แล้วจุดไหลจุดใหญ่ค่อยมาลงทีเดียว หลังนี้ว่าไง โอ้เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมคือเอาข้าวไปกินหมดครับผม จุดนี้ไม่เคยได้ตัวทีมาลงสามสี่รอบแล้วครับ มีแต่ทำกับ ลั่นกับขยับตลอดเลยครับผม จุดนี้อีกสองหลังครับผม หลังแรกก็ไม่มีตัว หลังที่สองว่าไง ร่องรอยกันกัดหญ้าก็มีครับผม โอ้ แต่ไม่เข้าครับผมเหมือนเดิม อีกหลังสุดท้าย ร่องรอยมันก็พอมีนะครับผม ไม่ไม่มีตัวเข้า หลังนี้ใส่โล่งๆเลยครับผม โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้า นี่ครับรอยกัดหญ้านี่ รอยกัดหญ้าก็มี แต่มันก็ไม่เข้าครับผม ไปครับจุดนี้สามหลัง <coughs> ไม่มีตัวครับผมเหมือนเดิม ไปลุ้นจุดต่อไปเลยครับผม วิ่งตามถนนยาวไปนู่นแหละครับผม มาดูจุดนี้ครับผม ป่าหญ้าขนจุดนี้ครับผม หลังแรก หลังแรกว่าไง โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้า สองหลังครับผม โอ้เหมือนเดิมครับ ไม่มีตัว อีกหลังครับผม เหมือนเดิมครับไม่มีตัว หลุนอีกหลังครับผม โอ้เหมือนเดิมครับผม แต่จะเจ๊งอีกวันแล้วครับผม เอาครับมาลุ้นอีกจุด <coughs> จะมีตัวหรือเปล่า ผ่านไปห้าหกหลังแล้วครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผม โอ้หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลุ้นอีกหลังครับผม อ้าวหลังนี้เรียบร้อยครับผม หลังนี้มีตัว แต้มแรกมาแล้วครับผม แต้มแรกมาแล้ว ครับ ไปลุ้นจุดต่อไปครับผม มาลุ้นตรงป่าหญ้าขนจุดนี้ครับผม <coughs> ใส่ไว้สองอันครับผม สองหลัง รอบที่แล้วได้ไปตัวหนึ่งครับจุดนี้ แต่ก็ยังพอมีรอยกัดหญ้าให้เห็นอยู่ครับผม เลยล้อมไว้สองหลังครับผม ดูกันครับผม จะได้ตัวได้แต้มอีกหรือเปล่าได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับผม ใส่เลาะทาง หลังแรกว่าไงจุดนี้ โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ตรงไหนเนี่ย นะครับรอยกัดหญ้าเนาะ ไม่ใหม่เลยครับผมรอยกัดหญ้าเนี่ย แต่เหมือนเดิมครับไม่มีเข้า อีกหลังครับผม รอยกัดหญ้าก็พอมี หลัง เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัวเข้าจริง ครับรอยกัดหญ้ามีนะ รอยกัดหญ้ายังพอให้เห็น แต่ไม่มีตัวเข้าครับผม ครับมาอีกจุดหนึ่งครับผม จุดนี้ลงไปสิบสองหลังครับผม ป่าหญ้าขน ดูหลังแรกดิ โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว มาซ้ำหมายนี่แหละครับผม แต่รอยกัดก็ยังพอมีให้เห็นครับผม รอยกัดก็มีแต่ ไม่มีตัวเข้าครับผม เหมือนเดิม ข้าวเปลือกก็ น่าจะโดนมดเอาไปกินหมดแล้วครับผม ดู รอยกัดหญ้าครับผม แฟะไปเลยครับผม ดูหลังนี้หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้า ดูครับรอยกัดหญ้า มันมีรอยกัดหญ้ารอยแหวก ตรงนี้ครับ รอยทางออก แต่ไม่ได้ใส่ครับผม ดูหลังบน ว่าไง โอ้เหมือนเดิมครับผม นี่ ไม่มีตัว มดเอาข้าวไปกินหมดอย่างเดียว ครับลุ้นหลังถัดไป ผ่านมาสี่หลังแล้วยังเหมือนเดิมอยู่ครับผม หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับ จะเจ๋งอีกวันละมั้งครับผม ผ่านมาจุดนี้เกินครึ่งทางก็ได้ไป แต้มเดียวเองครับผมหลังนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีตัว หลังถัดไปครับผม <coughs> ร่องรอยก็พอมี แต่ไม่มีตัวเข้าครับผม หลังนี้สิ หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว รอยตะกุยดินใหม่ๆเลยครับนี่ขึ้นมาเนี่ย สรุปจุดนี้ไม่ได้สักแต้มครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผม ปกติทุกอย่าง <coughs> ไปลุ้นจุด จุดใหญ่กันเลยครับผม เดี๋ยวครับลืมลืมอีกหลังครับผม ก็เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัว อืม ร่องรอยกัดหญ้าเยอะมากครับผม แต่ไม่มีตัวเข้า ดูจุดนี้ครับผม กัดหญ้าให้กองเลยครับผม น่าจะกัดเมื่อคืนหรือเมื่อวานนี่นะครับผม ใหม่ๆเลยครับผม ล้อมไปตั้งห้าหกหลังไม่น่าเชื่อไม่มีไม่มีตัวเข้าเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุด จุดใหญ่ที่เราลงจุดแรกครับผม มาลุ้นกันครับผม หลังจากจุดที่แล้วได้มาแค่แต้มเดียวเองครับผม มาลุ้นจุด ใหญ่ยี่สิบสี่หลังครับผม ก็ไม่เชิงใหญ่แล้วครับจุดแรกก็ลงไปยี่สิบสาม จุดนี้ลงไปยี่สิบสี่ครับผม มาดูว่า จะมี แต้มเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับผม หลังแรกว่าไง ใส่ตามร่องของน้าครับร่องเดิม เอ้า เหมือนเดิมครับผม แต่กลับลั่น ไม่เหมือนเดิมนะครับกลับลั่นฟาวครับผม เออ กินข้าวหมดเลยครับผมกลับลั่นแต่ลั่นฟาว แรกก็ลั่นฟาวเลยครับผม มาดูหลังที่สองครับผม โอ้เหมือนเดิมครับผมหลังนี้ เหมือนเดิม ครับลุ้นหลังถัดไปกันเลย จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าไม่รู้ครับผม จุดนี้ใส่หลังเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะผม อาจจะหลังเดียวครับผม เพราะว่าร่องรอยมันไม่ค่อยมี ร่องรอยมันเก่าหมดแล้วครับผม เหมือนเดิมครับผม ผ่านไปสามหลังสี่หลังแล้วครับผม หลังโคนปาล์มก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ไปครับ ไปลุ้น หลังนี้กันครับผม หลังนี้ว่าไง เอ้ากลับลั่นครับผม โอ้โหลั่นฟาวอีกแล้วครับผมนั่น เออ กินข้าวหมดแล้วครับผม เออ ไปลุ้นหลังต่อไปเลยครับผมเดี๋ยวลุ้นข้างบนก่อนดีกว่า
หลังนี้ว่าไง โอ้เหมือนเดิมครับผม ลุ้นหลัง จุดนี้มีร่องรอยครับผม จุดนี้มีร่องรอย แต่จะมีตัวหรือเปล่า เมื่อกี้ทำกับลั่นฟ้าไปหลังหนึ่งแล้วครับผม โอ้ เหมือนเดิมครับผม มดง่ามเอาข้าวมากินหมดเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ รอยกัดหญ้า ใหม่ๆเลยครับผมเมื่อคืนนี้แน่เลยเนี่ยดูครับผม รอยกัดหญ้านะครับ ดูผมดักกลับไปตรงนู้นครับไม่เข้าครับผม มดเอาข้าวไปกินอย่างเดียวครับผม แต่กลับเหมือนเดิมครับผม โอ้มีตัวแน่นอนครับผม รอยกัดหญ้าใหม่ๆเลยครับผมกดกัดเมื่อคืนเลยเนี่ย เออตาย ไปครับ ฝั่งนู้น หลังนี้ว่าไงครับผม โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว กลับมาย้อนฝั่งนี้อีกครับผม ตรงนี้ไม่ได้ใส่ ใส่ไปนี่หลังหนึ่งครับผม โอ้เหมือนเดิมครับผม มาลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับผม ผ่านมาสิบเอ็ดหลังยังไม่ได้ตัวได้แต้มเลยครับผม ดูหลังนี้สิครับผม เหลืออีกสิบสองหลัง เอ้า โอ้เหมือนเดิมครับผม นี่ว่ากลับหาย เหมือนเดิม แต่มีรอยกินข้าวเหมือนเดิมครับผม น่าจะเป็นหนูหลิง ไปดูหลังต่อไปเลยครับผม อีกสองหลังสิบสองหลังคือความหวัง แต่จะได้หวังหรือเปล่า หลังนี้ว่างไง โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่ได้หวังอะไรแล้วครับผม ข้ามมาฝั่งนี้ครับผม ถ้าท้ายๆไม่มี ตัวก็ น่าจะแห้วแล้วครับผม หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว วันนี้คงไม่ได้มาลงแล้วครับผม รอนาจิทีเดียวครับผม นาจิงานยังไม่เสร็จอีกประมาณ สามสี่ วันครับผม เพราะว่ามาก็ไม่ได้ตัวครับผม หนู หายากมากครับผมช่วงนี้ แล้วก็เข้ากับยากมาก ร่องรอยก็น้อยครับผม มันจะอยู่ในป่ารกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม มาดูจุดนี้ครับผม จุดเลาะคันที่ต่อจากเมื่อวานครับผม จากคลิปที่แล้วที่ดัก คลิปที่แล้วดักมาถึงตรงนู้นครับผม ถึงต้นไม้นะครับถึงต้นใหญ่ๆกิ่ง ระยงระยางนะครับผม แล้ว วันนี้คลิปนี้ก็มาต่อครับผม อีกกี่หลังไม่รู้ครับผม ประมาณเจ็ดแปดหลัง เหมือนเดิมครับผม มาดู จุดแก้มือครับผม ตรงป่าหญ้าคานี่ครับผมไอ้ตรงป่าหญ้าขนตรงนี้ครับผม รอบที่แล้วหลักไปห้า ลั่นฟาวไปสักสี่เลยครับผม นี่มาลองล้อมอีกมาลอง ลงอีกไว้สองหลังครับผม โอ้เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับผม รอบที่แล้วจุดนี้ลั่นฟาวไปครับผม รอบนี้เหมือนเดิม ดูอีกหลังครับผม น่าจะเป็นหลังสุดท้ายจุดนี้ไอ้ของตรงหญ้าคนนี้ครับผม นี่แล้วตรงนี้ก็ลั่นฟาวครับผมอ้าวเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย เต็มแรกมาครับผมจุดนี้ครับผม ใส่งามๆเลย นี่ครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เต็มแรกมาแล้วครับผม จุดนี้ นึกว่าจะไม่มีตัวมีแต้มกันแล้วจุดนี้แห้วไป มาดูอีกหลังครับผม หลังนี้รอบที่แล้วก็ลั่นฟาวอีกครับผม รอบนี้จะเป็นไง โอ้รอบนี้เหมือนเดิมครับผม มาดูจุด ความหวังครับผมป่าหญ้าขนชุดนี้สองสามหลัง จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่ามาลุ้นกันครับผม แต่จุดความหวังนี่ไม่ได้ก็ จบเฮครับผม เพราะร่องรอยเยอะเหลือเกินจุดนี้ โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว เออหลังนี้ก็เหมือนเดิมครับเนี่ย ร่องรอยกัดการกัดหญ้านะครับผม เออ เก็บหลังนี้ก่อนครับผม ขย้อนมาดูอีกหลังหนึ่งสุดท้าย น่าจะเหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับผม จุดนี้ว่าไง โอ้ อ้าวกลับลั่นครับผม เรียบร้อยครับผม ลั่นแล้วมีแต้มด้วยครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับผมจุดนี้ นึกว่าจะไม่ได้ตัวได้แต้มเพิ่มซะแล้วครับผม ได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นสองแต้มนะครับผมจุดนี้ หลังสุดท้ายครับผม จะมีตัวหรือเปล่าร่องรอยเยอะจุดนี้ หลังสุดท้าย จะมีตัวมีแต้มไหม โอ้เหมือนเดิมครับผม มีแต่ร่องรอยกันกัดหญ้าแต่ไม่มีตัวเข้าครับผมนะ ครับผม ตอนนี้ก็เก็บกู้กับดักคมมาแล้วครับผม ผลงานจุดนี้ได้สองแต้มครับผม จุดแรกได้หนึ่งแต้มครับผมไปสรุป ไปดูผลงานรวมกันอีกทีที่รถนะครับผม น่าจะหาอีกสองหลังครับผม เดี๋ยวขอเดิน ดูอีกสักพักครับผม มาสรุปผลงานครับผม เช้านี้ได้สามแต้มครับคลิปนี้ ก็ถือว่าแห้วอีกวันครับผมแต่ก็ยังมีตัวติดไม้ติดมือกลับบ้านครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ